สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นข่าวของนายโลเรนโซ กาลันติ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย ได้มีการเข้าพบและหารือในประเด็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และโครงการระบบรางของประเทศไทย รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และนายโลเรนโซ กาลติ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย ได้มีการเข้าพบและหารือในประเด็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและโครงการระบบรางของประเทศไทย โดยมีนายชยธรรมพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคม และนายประภัสเผ่าอาวกุลผู้อำนวยการกองต่างประเทศสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมเข้าร่วม นายศักดิ์สยามได้กล่าวว่าการรถไฟแห่งชาติของอิตาลีให้ความสนใจในโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ทั้งในรูปแบบเป็นที่ปรึกษาโครงการและการดำเนินงานและบำรุงรักษา ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ในส่วนการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น ได้แจ้งถึงความคืบหน้าโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการศึกษารูปแบบการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ ซึ่งได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาจัดทำรายงานแนวทางการพัฒนาโครงการในรูปแบบ พี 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 ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการ สิบสอง เดือนนะครับ และพร้อมกันนี้ยังได้รายงานเป้าหมายและความก้าวหน้าในการยกระดับโครงข่ายระบบรางในเส้นทางอื่นๆอีกด้วย ซึ่งเอกอัครราชทูตอิตาลีได้เห็นว่าการพัฒนารากฐานระบบรางของไทย เชื่อว่าภาคเอกชนอิตาลีจะสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาได้อีกมาก ในด้านการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมในระดับภูมิภาคนะครับกระทรวงคมนาคมได้มีการนำเสนอการพัฒนาโครงข่ายที่สำคัญของไทยอาทิเช่น โครงการแลนด์บริดจ์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางอากาศในประเทศ และโครงการศึกษาโครงข่ายร่วมกันระหว่างรถไฟกับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองภายใต้กรอบแผนงาน เอ็ม อาร์ แมป โดยได้เชิญชวนภาคเอกชนอิตาลีที่มีศักยภาพเข้ามาร่วมลงทุน โดยยืนยันความพร้อมของไทยในการสร้างเสริมความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติ ทั้งนี้นะครับ ทางเอกอัครราชทูตอิตาลีได้ชื่นชมวิสัยทัศน์แนวคิดในการพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการแลนด์บริดจ์ ซึ่งถ้าหากสำเร็จจะเป็นการเชื่อมโยงโครงข่ายที่สำคัญให้แก่ภูมิภาคเอเชียได้ในอนาคต สำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งสองฝ่ายได้มีการแลกเปลี่ยนทัศนะต่อนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง ทั้งนโยบายที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวของไทยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ใกล้จะถึงนี้ และการถอดบทเรียนจากการปรับตัวการใช้ชีวิตของประชาชนหลังการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในอิตาลี ครับ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ